สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่สามกุมภาพันธ์คศสองพันยี่สิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยครับที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดียวมวยสเต็ปและก็มวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไว ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีนะครับพิเศษสุดนะครับสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆหนึ่งตัวนะครับที่ผมใส่อยู่นะครับ ผ้าดีครับคัตตอนอย่างสวยครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักทายถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หรือคอมเมนต์ด้านล่างเลยนี่นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับมวยพักยกระบบใหม่นะครับมั่นคงปลอดภัย ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีนะครับสมัครเลยที่ลิงก์ผมเองนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศร้านตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้เลยนะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านปลายฟ้าพอหลักบุญหรือสิงห์เนเงินกาฬสินธุ์นะครับหรือสอแสงชัยนะครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดซ้อมที่จังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้เจอทางด้าน มวยมาแทนนะครับกิตติภพวิสุทธิรังสีอะคาเดมี่หรือก้องไกลวิสุทธิรังสีอะคาเดมี่หรือศิษย์หลวงพี่ตู่หรือโรงเรียนวิสุทธินะครับนักชกจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านปลายฟ้าพอหลักบุญนะครับชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านกิตติภพวิสุทธิรังสีนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่ง ร้อยสี่จุดหก ขาดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านกิตติภพวิสุทธิรังสีอะคาเดมี่นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีเชิงดีไล่แขนเก่งขวางหน้าดันแทงมีศอกมีหมัดอาวุธหลากหลายครับเหลี่ยมตัวดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกิตติภพวิสุทธิรังสีอะคาเดมี่นะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านปลายฟ้าพอหลักบุญนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงอาวุธหลากหลายครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาครับในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านปลายฟ้าพอหลักบุญนะครับก็ไปแพ้น็อกทางด้านเพลงเอราวัณในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้น็อกทางด้านปราสาทชัยสิทธิ์จอมยุทธในยกที่สามเมื่อที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับก็ยังแพ้น็อกให้กับทางด้านแสนเก่ง ครับ หมอบอมเกินลำเถินลำปางนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดมหาสารคามในยกที่สามนะครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับสำหรับปลายฟ้าพอหลักบุญนะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของด้าน กิตติภพวิสุทธิรังสีกันบ้างนะครับสามฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนงานยอดกุมารรถสวยจ่าเจสายผิวเมื่อที่สี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจสายผิวเมื่อที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตและไฟล์ล่าสุดนี้ครับไปเจอมวยตัวใหญ่นะครับแพ้คะแนนทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งนะครับผมออกรองไปที่ทางด้านกิตติภพวิสุทธิรังสีนะครับลองไปนะครับลองให้รู้จักกิตติภพนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลหรือกุมารดำศักดิ์ถวิลนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เจอกันทางด้านรุ่งเรืองเล็กปงอำพลนครอุบลนะครับหรือสอก้องเกียรติหรือบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เมื่อเช้านี้นะครับทางด้านเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่ส่วนทางด้านรุ่งเรืองเล็กปงอำพลนครอุบลนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านรุ่งเรืองเล็กปงอำพลนครอุบลนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเป็นมวยขวานอกได้ในดีเข่าในเหนียวแน่นเหลี่ยมตัวดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านรุ่งเรืองเล็กปงอำพลนครอุบลนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิล หรือกุมารดำศักดิ์ถวิลนะครับมวยของเสียถวิลเหล่างามนะครับก็เป็นมวยเปิดเกมสาดแข้งเตะขาเจาะยางเฟี้ยงกระจกครับหมัดหนักได้ลุ้นได้นับตลอดนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลนะครับ สำหรับฟอร์มการชกนี่รู้สึกว่าจะสดจากขั้วสดจากเต้าก็ว่าได้นะครับไปชนะน็อกทางด้านเลิฟอินภูทรรีสอร์ทในยกที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็มาชนะน็อกเสือร้ายสิทธิ์เจริญทรัพย์ในยกที่สองเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับก็ยังชนะน็อกอีกวีระสิงห์เกียรติชัยยุทธในยกที่สองนะครับเมื่อวันที่สิบมกราคมสองพันหกสิบหกนะครับห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลนะครับเรียกว่าสดมากๆนะครับวันนี้เจอกับทางด้านรุ่งเรืองเล็กปงอำพลนครอุบลนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านรุ่งเรืองเล็กกันบ้างนะครับก็ไปชนะ น็อกทางด้านวันมีโชคเพชรสุภานันท์ในยกที่สองเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านช้างศึกบุญลันนามวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับรุ่งเรืองเล็กปงอำพลนครอุบลนี่ก็ไม่ธรรมดาครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรธรรมราช ศักดิ์ถวิลนะครับมวยของเสียถวิลเหล่างามเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงแล้วก็กำลังสดกำลังห้าว วันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้อีกหนึ่งคำรบนะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายเพชรนาคาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอยู่กับเสียล้นดอกไม้ไฟแล้วก็จาตุปอพงสว่างนะครับวันนี้เจอทางด้านเดชยาเพชรยินดีคาเดมี่หรือเรื่องเดชศักดิ์วิเชียรเก่านะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเด็ดขาดปอพงสว่างนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปดนะครับโทษทีขาดไปจุดสองส่วนทางด้านเดชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเดชชัยยาเพชรยินดีคาเดมี่เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเกาะติดคิดตังฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีเข่าดีเข่าในอาชีพก็ว่าได้นะครับเดชชัยยาเพชรยินดีคาเดมี่ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเดชชัยยาเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่วนสไตล์การชกของน่านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับก็เป็นน้องชายของเจ้าเด็ดขาดปอพงสว่างนะครับ เป็นมวยขวาพันดุมีหมัดมีศอกสาดแข้งแทงเข่าต่อยหมัดหนักฟันศอกแรงบูดุดันเก่าเก๋าเกม ส่วนสูงพอๆกันวันนี้ได้สดได้ห้าว และก็ได้ชกต่อเนื่องครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับก็ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนทางด้านฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเมื่อวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปชนะน็อกดอนคิงโยธลักษ์มวยไทยในยกที่ห้าเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับไปเสมอกันกับทางด้านไก่ป่าพอวิเศษยิมเมื่อวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเดชชัยยานะครับเรียกว่าเหลือเวทีไปนานนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านธงน้อยลูกบอลใหญ่เมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเมื่อที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรเมืองสวง สิทธิ์ภายงามเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่หัวหมากกรุงเทพนี่เองนะครับเรียกว่าเหลือเวทีไป แรมปีนะครับก็ห่างกันเยอะไฟนี้เพิ่งกลับมาผมมองว่าร่างกายเป็นรองนะครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับเป็นรองก็ต้องลองเป็นต่อก็ต้องต่อนะครับเป็นมวยขวาพันดุแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับกำลังมั่นอกมั่นใจร่างกายดีกำลังสดกำลังห้าววันนี้ผมมองว่าจาตุปอพงสว่างและก็เสียล้นดอกไม้ไฟได้ตะเบะกันบนเวทีแน่นอนนะครับคู่ที่สามจัดไปให้เสียนะครับผมออกไปที่ทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับให้ไปห้าดาวนะครับลองไปนะครับเป็นลองก็ต้องลองนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับเป็นมวยรอบนะครับตัดเชือกมวยรอบห้าดาวเงินล้านนะครับใครแพ้ตกรอบทันทีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับหรือ คงสุพลมวยไทยยิมนะครับหรือสอทับทิมทองนะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับแชมป์มวยรอบ ซี พี เมจิน็อกเอาท์เงินล้านนะครับดีกรีของเขานะครับแล้วก็เคยเอาชนะทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์มาแล้วครับวันนี้เจอกันใหม่ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหกลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการที่เวทีมวย นานาชาติรังสิตนะครับส่วนสไตล์การชกของน่านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับแล้วก็ปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงเข่าแหลมแทงเจ็บศอกแรงแล้วก็เคยชนะมาวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมูหรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสนเมื่อที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนสถานฟ้าทรงเดชรถบ้านเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์เมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับก็ชนะคะแนนสถานฟ้าวออุรชาวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านเข็มเพชรไพอนันต์เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์เมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับเป็นมวยสดครับกำลังสดกำลังห้าวและก็เคยชนะมาหนึ่งครั้งวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำรบนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับให้ไปอีกห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ